สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้สถานการณ์อะไรต่างๆเนี่ยทำให้เราเกิดภาวะความเครียดขึ้นมาได้ ปัจจัยที่ทำให้เราเกิดความเครียดนะครับในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยหลากหลายเรื่องราวที่เราเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทองนะครับการทำมาหากินการใช้ชีวิตประจำวันของคนเราในแต่ละวันนั้นมักจะพบเจอกับเรื่องราวต่างๆนะครับที่ทำให้เกิดความเครียดขึ้นได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางที่เจอสภาวะรถติดหรือเจออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกกระทบกระเทือนจิตใจเรา นะครับหลายคนมองว่าความเครียดเกิดขึ้นได้อย่างไร ไม่เห็นฉันจะเครียดแต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าความเครียดมักจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว เมื่อเกิดความเครียดสะสมขึ้นคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมดูข่าวใช่ไหมฮะว่าเวลาคนเรามีความเครียดแล้วเนี่ยอะไรต่างๆหลายอย่างเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าท้อแท้นะครับ หมดหวังสิ้นหวังแล้วก็นำไปสู่เรื่องของ การฆ่าตัวตายนะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมาคุยคุณผู้ชมเรื่องนี้นะครับเพราะว่าอยากให้รู้ทันก่อนว่าเราเครียดหรือเปล่านะครับเราเป็นอะไรเราเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเองบ้างหรือเปล่านะครับคุณเป็นโรคเครียดหรือยัง เรามาสังเกตกันดีกว่าว่าสิ่งต่างๆพวกนี้ มันเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมบ้างหรือเปล่านะครับนะเพราะว่าเขาบอกว่า เราสังเกตพฤติกรรมสังเกตอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยว่าอะไรบ้างที่ทำให้สู่ภาวะความเครียดนะครับสุ่มเสี่ยงเรื่องความเครียดต่างๆหรือว่าเรานั้นอยู่ในภาวะนั้นหรือเปล่านะครับอย่างแรกเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างแรกนะครับว่า คุณรู้สึกท้อแท้ไหม รู้สึกหมดหวังรู้สึกชีวิตผ่านไปได้ยากหรือเปล่าทำอะไรก็มักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จทำอะไรแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นอย่างที่หวังไว้นะครับมันทำให้รู้สึกท้อแท้หมดหวังวางอะไรไว้คิดอะไรไว้นึกอะไรไว้อยากจะทำแต่ก็ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ทุกอย่างดูส่งผลกระทบต่อชีวิตไปเสียหมดนี่แหละครับอย่างแรกจุดเริ่มต้นของความเครียดถ้าคุณเป็นแบบนี้เนี่ยคุณเข้าข่ายเริ่มต้นของความเครียดแล้วนะครับการจะเป็นโรคเครียดนะครับอันที่สองเลยรู้สึกไหมครับว่าโมโหง่ายนะครับรู้สึกควบคุมอารมณ์ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยได้ เดี๋ยวหัวร้อนนะฮะหรือว่าเจออะไรการกระทบกระทั่งนิดหน่อยปั๊บเนี่ยยอมไม่ได้ขึ้นทันทีเลยอารมณ์ขึ้นนะครับควบคุมตัวเองไม่ได้นี่แหละครับอย่ามองว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยโมโหร้ายหรืออารมณ์ร้อนไม่ใช่นะครับมันเป็นผลภาวะจากความเครียดสะสมแล้วนำไปสู่เรื่องของการควบคุมอารมณ์ไม่ได้นั่นเองนะฮะ อันต่อมารู้สึกจิตใจห่อเหี่ยวไหมบางครั้งรู้สึกหดหู่เลยไม่อยากเจอใครไม่อยากทำอะไรเลยอยากปล่อยเวลาว่างๆไปอยากนั่งเฉยๆอยากอยู่นิ่งๆนะครับมันห่อเหี่ยวไปหมดนะฮะรู้สึกหมดแรงไม่อยากทำอะไรด้วยนะฮะนี่แหละสาเหตุต่อมาที่จะทำให้เกิดโรคเครียดได้นะครับ สิ่งต่อมาคือสมาธิสั้น คือหลุดโฟกัสหรือเหม่อลอยไปบ่อยๆ ไม่ค่อยฟังคนพูด ไม่ค่อยจับจุดหรือไม่ค่อยสังเกตอะไรนะครับ จะปล่อยอะไรให้มันล่วงเลยลอยผ่านไปแบบ ไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่าไม่มีการดึงสติอ่ะเขาเรียกว่าสมาธิสั้นเนี่ยครับ ผลมาจากเรื่องของเราเริ่มเครียดนั่นเองนะฮะอย่างต่อมาพฤติกรรมการกินเปลี่ยนไปอ้าวมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะครับเขาบอกว่ากินเยอะผิดปกติ หรือไม่ค่อยอยากกินอาหารก็มีบางทีโอ้โหกินแบบคือไม่รู้ว่าจะกินกินกินอย่างเดียวเลย หรือบางครั้งแบบ ไม่อยากกินอะไรทั้งที่เราหิวนะ แต่ไม่อยากกินอะไรเลยนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าพฤติกรรมการกินเปลี่ยนไป เพราะสาเหตุมาจากคุณกำลังเริ่มเครียดแล้วนั่นเองนะครับอย่างต่อมาคือมีปัญหาเรื่องความจำนะครับ มักจะขี้ลืมอยู่บ่อยๆนะครับเนื่องจากความเครียดสะสมคิดเยอะอะไรเยอะในสมองแล้วมีความเครียดเยอะอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เรากลายเป็นคนขี้ลืมนะครับแล้วก็จำอะไรไม่ค่อยได้นะอันนี้เป็นภาวะเรื่องของความจำนะฮะซึ่งจะมักจะขี้ลืมอยู่บ่อยๆถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอาการแบบนี้เกิดขึ้นคุณเข้าสู่ภาวะความเครียดแล้วนะครับอย่างสุดท้ายอันนี้น่ากลัวมากนอนไม่หลับนะฮะรู้สึกกระวนกระวายหรือกระสับกระส่ายในเวลานอนตอนกลางคืนรู้สึกเครียดรู้สึกคิดมากนะครับอันนี้ภาวะนี้น่ากลัวมากนะครับถ้าใครเป็นลักษณะแบบนี้แล้วคุณผู้ชมครับไปพบแพทย์นะฮะว่าเรารู้สึกเริ่มนอนไม่หลับมีความรู้สึกกระสับกระส่ายนอนอะไรก็ข่มตาไงก็ไม่หลับนะฮะ อันนี้ฝากไว้เลยนะครับคุณผู้ชมว่าในสถานการณ์ในยุคปัจจุบันนี้ช่วงนี้นะครับใครๆก็มีความเครียดกันเยอะดังนั้นเนี่ยเมื่อทุกอย่างมาสะสมรวมที่เราแล้วเกิดภาวะความเครียดแบบนี้สิ่งที่จะตามมาอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกนะครับที่คุยกับคุณผู้ชมไปตอนแรกว่าจะสู่ภาวะเรื่องของอาจมีการคิดฆ่าตัวตายก็เป็นได้คุณผู้ชมรีบไปพบแพทย์นะครับถ้าเจอลักษณะความเครียดแบบนี้แต่ถ้าคุณควบคุมได้นะครับโดยการฝึกจิตฝึกสมาธินะครับแล้วก็มีธรรมะใช้ธรรมะหรือสิ่งอะไรต่างๆปลอบประโลมจิตใจทำให้เราลดความเครียดคลายความเครียดลงได้ก็รีบทำนะครับเราจะได้มีสุขภาพจิตที่ดีกันนะฮะวันนี้เอาเรื่องของสุขภาพความเครียดมาฝากคุณผู้ชมกันวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ